สวัสดีครับ ผมนายสัจพจน์กองศรีวลกเลขที่สามสิบนะครับปชสามหนึ่งวันนี้มาต่อวงจรนิวเมติก ควบคุมโดยตรงกระบอกสูบสองทางครับ โดยตรงจอครับก็จะมี regulator ครับ จุดจ่ายลม แล้วก็ แป้นกด แบบง่ายกับด้วยสปริงครับตัวที่หนึ่งแล้วก็แป้นกดแบบง่ายกับด้วยสปริงตัวที่สองครับโดยทั้งสองตัวก็เป็นวาล์วสามทางสองตำแหน่งครับอันนี้ก็กระบอกสูบสองสองทางครับ อันนี้ก็จุดต่อลมครับ เริ่มต่อจากขั้ว พี ซี ของจุดจ่ายลมครับ เข้าไปยังจุดต่อลม สามทางครับ นะครับเราต่อจากจุดจุดต่อลม สามทาง เข้ายังขั้ว P ของแป้นกด แบบง่ายครับ นะครับก็จะ ออกจากขั้ว A ของแป้นกดนะครับ เข้าไปยังขั้วที่หนึ่งของกระบอกสูบสองทางครับ ต่อมาก็จะ ต่อจากจุดจ่ายลมนะครับ เข้าไปยังขั้ว P ของแป้นกดตัวที่สองนะครับ นะครับก็จะ ออกจากขั้ว A แป้นกดนะครับ เข้าไปยังขั้วที่สองของกระบอกสูบสองทางครับ งั้นเปิดลมครับ ครับ